สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าเมลี่จ้า
มาจ้าวันนี้มากินข้าวกับพี่โยกับแมรี่เด้อจ้านี่
มา วันนี้ผักล้วนๆเลยจ้ะนี่
<laughs> มีเมนูอะไรเด้งเนาะน้องเกม
เมนูผักเลยเลยจ้ะนี่
นี่ปลาทูทอดค่ะ มีผักต้มค่ะ
โอ้
มีน้ำพริกค่ะมีปลาร้าทอดค่ะ มีผักต้มอีกด้วยค่ะ
เออ
<laughs>
มากินข้าวกับน้องแก้มด้วยจ้า
มีผักแต่อมเพิ่ม
เออ
เออเก่ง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 เออ เอฟ ซี จะแม่นี่เรามากินนั่นนิดนึง
แต่พักมีขอพักมีกิน
มาเด้อจ้ะเด้อมากินข้าวเด้อจ้ะเด้อนี่โอ้ยวันนี้เราผักนัวนัวเลย
ใช่
สวัสดีจ้า
เด้อจ้ะนี่
จ้ะพี่โยก็อยู่เวรแล้วก็มีธุระไปไม่ได้มากินข้าวกับแม่หลายวันนะจ๊ะนี่ วันนี้ก็ไม่มีเวรแต่ว่านั่นแหละยาวเลยจ้ะสิ้นเดือน นี่จ้ะโอ้
ผักต้มก็มีแต่นาอร่อยทั้งนั้นเลยจ้ะนี่น่ะ พริกนัวนัวปลาป่น โอ้ ผักมะเขือก็อ่อนดีจ้ะ
มะเขือพวงคืออะไร
มะเขือของไอ้มาเลยลูก
มะพวงอ่ะ
หอมพวง ก็คือมา สงสัยของแก
ไม่มอง
ไอ้หมอน
ปลาร้าก็ตัวพี่โยก็ยัง
กินเหลือดิบแล้วจะขอไปจิ้มด้วย
ใช้ได้เนี่ย
อร่อยเหมือนเดิม
ไอ้ลูก
อันนี้
โอ้ออกไปว่า
ไปไปจิ้มกลางวัน
อืมตอนเช้าไม่ค่อยได้ข้าว
ไปจิ้มดิ
ตอนเช้าแม่ก็ไม่ค่อยได้กินข้าวหรอก
รอ
มันยังร้อนหาช้อนนะลูกก็หาช้อนจ้าหนึ่งช้อนไหนชั้นหนึ่งเนี่ย
เราช้อนเลยค่ะ นู้นข้างหลังอ่ะ
ช้อน
อืมเอาช้อนหรือมันร้อน
วันนี้
ผักดอกแคก็มีจ้ะนี่
วันนี้เป็นเมนูโปรดของพี่โยนะจ๊ะนี่
<laughs> ถ้ากินผักบางทีก็กินข้าวได้ทุกที่กันเด็ดจ้ะ มันอร่อยกินอิ่มแน่นดีจ้ะ
กินผักเยอะๆกินข้าวหน่อย
<laughs> นี่ผักของเขาไหมอืมอันผักแต่อมเด้อแต่เด้อนี่
ถ้าเหลือก็ใส่ตู้เย็นไปถึงเด้อ
มันก็เสียไว้ไว้แล้วเนาะอาหารไอ้ในนาโรนนี่น่ะน้องแก้มไอ้ชามเองไม่ได้เอามาวางไอ้นั่นพักไว้เนาะลูกเนาะ
ๆอืม
อืมก็วางไอ้นี่ก็ได้ไม่ได้ลืมได้เอามาวางนะ
อืม อืม อืมไปกินดิบอะไร
ใส่น้ำพริกกะปิเลย พักอะไรก็แต่อร่อยเนาะ จุกพักแหละมัน
มันอร่อยทุกอย่างเลยจนแบบ
ไม่รู้แห้งจะเอาอะไรเลยจ้ะ
เลือกไปถูกเลยจ้ะนี่
นี่
อืม
โอ้นี่กระเตือนกระต่อยอย่างนี้
น่าลองเติร์ดอยู่ก็ของแกม
อยู่เอามายอมมา มีเพื่อนเล่น
อยู่กับใครล่ะ
ลูกค้า
เราจะจะเรียนถึง
โอ้
ของแกไม่กินข้าวเลยมัน
เช็ค
หืม
มึงกินอะไรถึงเหมือนหิวเขาวะนี่
พ่อพัดมีกิน
ขนาดอาหารจานโปรดนะนี่ อร่อยเท่าของยายไหมน่ะพัดมี หืม
อืม
เผ็ดไหม พอไม่ใส่น้ำพริก แม่ดูถึงก็อร่อยเลยแต่แม่ก็กินตั้งหลาย
อร่อย กินแต่ปลาร้า
มันก็ไม่เผ็ดมากหรอก
เลยยังตัดสินใจไม่ถูกว่าจะกินอะไรอยู่นี่นะจ๊ะ หันไปทางไหนก็มีแต่ ใส่พี่โยจะเข้ามดมอเลยด้วยจัน
เดี๋ยวเป็นหวานเนาะ อุ๊ย เนี่ย มะเขือก็อร่อย มะเขือตอนกินดิบๆก็กรอบดีนะ เราจะพาน้องเติร์ดไปเล่นน้ำเธอก็ไม่มีใครขับรถไปเลย ไม่รู้ไม่ให้พ่อขับรถมา
เขา เก้าสามมาไม่ใช่เหรอ
วันนี้เด็กๆก็เปิดวันแรกเอ็งจะได้ไปลงก่อนครับ
เขาเรียนอะไรวะเนี่ย
ไม่ ได้เรียนนานเลย ได้เรียนนานสองวันที่แล้ว
อืม อืมจะพักอะไรมันเองนะ พักหมดเลย
ไม่กินข้าวให้แม่ตักข้าวทำไมเว้ย
อืม
มันคือไข่สามคำ
ไหนบอกป้าเว้ยว่าไม่กินข้าวป้าจะได้ไม่ต้อง
วางหานะ
อืม
โทรให้มา
อ่าฮ่าฮ่า
ก็เจอหาเงินเดือน
อ๋อ
อืม
มันหาย ตา
ยังจะบอกให้ ถูกเข้าฮักเงินเดือน ยายอยู่จ้ะ ยายก็ไม่กินหรอก
วันไหนใครไม่เข้าคลิปก่อน
ต้องไปไล่ดูใช่ไหม
อืม
ต้องฮักยายดาจังบอก
แต่ยายก็ขอ เออไหนยายอึ้งทำไมไม่ยายไม่ได้ทำกับข้าวแต่พอไหนยายอึ้งหนึ่งวันยายไม่ได้ทำกับข้าวยายก็ต้องโดนหักเงินเดือน
ว่าไอ้พริกมาด้วย อันหนึ่ง อืม
วันไหนยายทำกับข้าวกับโดนหักเงินเดือนเนี่ย
ไม่ทำกับไม่ยายไปกินข้าวเลยพ่อ
มากินได้ไปทำกับข้าวได้นี่
มี ถ้าวันไหนยายไม่กินข้าวแต่ ยายไม่ได้ทำกับข้าวยายต้องโดนหักเงินเดือน
ไม่ว่ากันแล้ว
อืม
เดี๋ยวเวลาน้องแก้ม
บอกไม่บอกป่าว่าวันนี้หนูไม่หิวป่าจะไม่ซื้อปลาทูมาให้
อืม
น้องแก้ม ถ้าให้ฮักเงินเดือนยายเวลาน้องแก้มอยู่แม่ไม่ให้ก็ตั้งไว้ยายก็ไม่ให้หนูไปซื้อขนม
อืม วันนี้แม่ให้กระต่ายไว้
ย่าไม่ได้
มันไปไหน อันนี้ก็ได้
อืม แน่ใจ
มะละกอซุปก็เต็ม
นี่
ไม่ชอบ
ป่าทำเวรจนถึงสิ้นเดือนนี่ หนูก็ต้อง เป็นคนมาถ่ายคลิปนะ
ถ่ายคลิปก็แม่ดาก็ยายดาเด็ก
อืม
เอาเต็มบ้านผิดเลยเหรอ
อืม
แค่เดือนนี้เดือนเดียวเพราะว่าหัวหน้าจะเอาให้เสร็จในเดือนนี้
อืม
ถึงสิ้นเดือนเนี่ยต้องทำให้เสร็จ ถ้าป่าทำเสร็จก่อนป่าก็ไม่ต้องอยู่เวร ก่อนกำหนดนะ หัวหน้ากำหนดให้สิ้นเดือน ถ้าทำเสร็จก่อนสิ้นเดือนก็ กลับบ้านได้ปกติ
โอ้ไหนมาเช้าก็ตัดมาจากนี่น้องแม่นี่ตัดไหนนี่ไปดำใช่นี่
รับแต่กำเนาะ
เสียง อืมเสียงหนึ่งมาเดี๋ยวเมตัดเลยตัดไอ้น่ะหนู น้องออนมึงบอกให้ตัดให้มันจะได้หลัดไม้เลยแบบ
พอเลยอยากกินน้ำเลย
ตัดโยดมันดาแบบ ตัดไอ้นั่นมันทิ้งน่ะทิ้งมันน่ะ
นอนกลับมาเลย
ยังบอกไว้ตั้งแต่นั้นน่ะ
เออ
ยายออน
ตัดทิ้งเลยแบบจะได้หลัดไม้อีก
ยายออนไปไหน
หึ
ยายออนไปไหน
ไปกรุงเทพแล้ว
วันนี้อร่อยพักจริงๆด้วยแต่ด้วยนี่น่ะ
ที่แรกว่าจะหยุดแหละวันอาทิตย์เลย วันที่ยี่สิบก็ต้องหยุดอีก
ไปหาหมอนี่
หมอนัด
แค่ผักต้มน้ำพริกผักก็อร่อยเลยนะจ๊ะ
หมอนัดไปเอ็กซเรย์ดู
ตุกกาได้เต็มมันอย่างนั้นลูกเนี่ย
ยางไปกันหน่อย
โอ้ เขาบอกให้เต็มจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวต้นก็นั่นอีกที่นี่ก็ไอ้นั่นก็ไม่งอกนั่นน่ะนะ รีบเต็มเลยดินจะนั่น
แห้งไว
ดินแห้งไว ที่นี่ต้นมันก็เสียอีก นั่นซะเต็มซะ บอกให้พ่อแซมเลยพ่อชอบเดินดีนะ หนูแซมก็ได้ให้พ่อนั่งตัดให้
อืม
หนูเก่งเก็บ ไว้เจ้าน้ำพริกมาพูดด้วยอีก
แรมอะไรอ่ะ
หมดกินเลยมันน่ะดิจ้ามันก็บานหนูน่ะดิ
หนูทำเป็นอะแซมมันแซมยังไง
ก็ปลูกกันแหละหนู
อ๋ออ๋อ
อย่างยายไปปลูกไหมล่ะ
ถามแม่
อย่างขวบ
ต้องถามแม่ก่อนนะ
ไม่จ้างไม่ทำแล้วเนาะได้รายได้ ยายก็อยากมีรายได้
อืม
แต่ว่าจะไม่ได้
เนี่ยตักเขาเอามาให้แม่นี่หนึ่งลูกน้องเกมเนี่ย
เออ
โอ้ย ตักน้ำพริกมากพูดมาเยอะเยอะเกินเลยเยอะเกินเลย อินแต่เพื่อนกันก็ชมว่าไม่รีบวนตักเลยที่นี่
อืมจะเข้ายายแล้วเนี่ย
อืม
หนูสามารถดึงได้เลย อืมโดยดู อะไรคุณดู แม่จะสิ
อย่า
น้องแก้มเอาข้าวให้ป้าสอนน้องแก้ม
อาจารย์มาค่ะ
อืม
มะเขือกิ้ง
พอ
โอ้ โรยไปนี่ กินแต่พักแต่เสร็จเท กินก็พักมันก็กินเขาได้หลายแต่จ้ะเดี๋ยวมันก็อิ่มแน่นอิ่มนานดีนะจ๊ะ
จ้าน้องโก้เขาก็ โพสต์ขายมาโจเต้นนะ
โอ้โหเลยไปซุปมงอ่ะเนาะ
ทุบโมงดอกใหม่ๆหมด
อืม
ไปตอนไหนเหรอ
ไม่แบบเดินเดี๋ยวรีเดินได้เลยแหละ ไม่ต้องข้ามไม่ต้องข่มเลยข่มเก็บดีกว่ามันก็
ต้องกลุ่ม
ว่าว่าจะสะดุดหลุมปลาขาบดินนี่เลยเนาะถ้าสะดุดโต
มันไม่โตหรอ
โตอะไรสิมันไม้มืดบุ
ก็ไหน
อืมไม่ได้ไม่มืดเนาะ
ก็ไหน ก็ไหนอ่ะ
ไม่เหยียบไม้ใบ
บนไฟนั่นแหละลูก
อ๋อ
ไม้แต่แค่ใบเฉยๆเนาะ
นั่นเหลือจะเปาะต้นโซโลไม้อีกเนาะ นี่ก็เป็นไผ่หน่อยอีก
ไม่งอหรอก
มากี่โมงจะรับ
ไม่ได้ไม้จนวัน
มากี่โมงรับ
มันก็ต้องเริ่มงอกมาอยู่ลูก
เหงา ยายไม่โอเค
อืมอืมอืม
เรื่องมันร้ายแหละเขาเป็นส่วนได้โพสต์ขายกัน อะไรหน่อยเขาไม่โพสต์ขาย
ไม่เป็นตุ่ม
นี่ก็โดกแค่เด้อจ้ะเด้อนี่น่ะ
แล้วก็เป็นตุ่ม
โอ้ยอร่อยอันนี้ลูกโดดติดไม้แกเอา
แล้วก็เป็น แล้วก็เป็นตุ่มแล้วก็เป็นตุ่ม
งานก็โดน
แล้วว่าโดกแค่ทำไมยัง
ไม้ไป
ตุ่ม
เพชรนอกไปอีก
พักอ่อยเขาก็โดนปลูกก็ต้องมีตัดนะครับ
อืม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 
ยาแก้ไอก็ไปหาไอ้ข้าวปมบันยายจิ๊บมึงน่ะห้องประจุกมืดยังล่ะ
ยัง
แบ่งเอาไปกินเถอะมันก็ยังยังดีดูดิ คือไม่ค่อยได้ยินเสียงไอเท่าไรเด้
วันนี้จะเขาจะใช้ไปเอามาให้
อืมชุ่มคอดีสุด
อืมแม่ทำน้ำแดงสิ
ก็เหมือนมันพอที่โรงพยาบาลมันแต่พอจอดมันก็ดีอยู่
มันมันนั่นเองมันมันแบบมันเหมือนมีเป็นแผลน่ะ
ทำไม ในต้มผักมีผัก มีสดๆอยู่ในนี่ด้วย
ผักสดอะไรมีแต่พริกเดลูกสดน่ะ
ก็นุกก็จะพูดว่าลูกโดดไงสด
ลูกโดดนี่เดี๋ยวนู้ว่าผักเนาะ
แล้วใครแล้วคนหยิบมาวางเนี่ย
น้องแก้มหรือใครหึ
ไม่ได้หยิบมาวาง
ใครเราหยิบมาวางเนี่ย
แม่
นี่
หนู
แม่ ก็แม่คนบอกให้วางตรงนี้ไง แต่แม่ต้องพูดแม่ก็จะเป็นคนวาง ป้ามาโจกเห็นช่วยเขาเห็นมะเขืออันนี้กิ่งอยู่ในชามเชือกด้วย
เอามาทูมาให้ยายตบถ่ายดู
กินแค่เขากับปลาทูสองคำก็อิ่มเลย
อืม กินของหมากแล้วเว้ย กินพัดมีได้เลย
กินข้าวเพียงเขาเราจะกินน้ำเลย ค่ะ
น้ำเยอะนี่
หืม
ทำส้มตำ
ใครตำ
หนู
อืม
ทำส้มตำกินเอง
กินได้ไหมเนี่ย
ได้ แต่ว่ากินคำแรก
น้องเติร์ดไม่อยากไปเล่นน้ำเนี่ยลูก
น้ำอยู่ไหน เดี๋ยวนะ
น้องเติร์ดไม่ชวนไปนี่
มันไปไหนอะ
ไปเล่นน้ำ
ไปไหน
มีเพื่อนเนาะ
พระนั่นดิ
ไหนวันนี้เดินก็มาหากันเลย
มาเนี่ยเด็กเลยยายบอกให้ไปหาน้องแต่
เลยไปเล่นน้ำแล้ว
อืม
ไปเล่นกันนะ
เนี่ยผักจานใหญ่ๆสองจานก็ เหลือแค่นี้เลยจ้ะ ผักต้มก็อร่อยดีด้วยจ้ะนี่นะ
ต้องเรียกว่าพักม่วนก็ไปเกี่ยวเอาม่วนแล้วต้องเรียกว่าพักม่วน
อืม
ม่วนหลายๆเลย
กินข้าวกินคำใหญ่
พักม่วนคือพักสนุกใช่ไหมลูก
ใช่
เอาละจ้ะคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะก็
อืม
นี่จ้ะเลิกงานอะไรมาแล้วแม่แม่ก็อยู่บ้านพี่โยไปทำงานน้องแนนไปทำงานก็กลับมาก็มานั่งกินข้าวล้อมวงกันเนี่ยจ้ะ
อืม
ช่วงนี้ก็แม่ก็น้องแนนก็เชื่อจะเหนื่อยๆนะจ๊ะก็เลยยังไม่อยากให้ทำกับข้าวอะไรมานะจ๊ะก็เลยต้มผักกินน้ำพริกเอาก็ได้นะจ๊ะแล้วก็มีปลาทงปลาทูทอดอะไรอย่างงี้นะจ๊ะ พี่โยก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะพี่โยรัก เอฟ ซี ทุกคนนะจ๊ะสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
อืม